ตัวเรียกได้ตัวเรียกได้ โอ้ยดูทุกคนโมเดลกันพลาวันนี้ต้องได้ Unleash กลับบ้าน ตัวนี้เลยนะครับ Perfect Grade Unleash เป็นทามิยาแลนด์เลยครับ โมเดลทามิยาต่างๆทำโมเดลนะครับคีมตัดกันพงกันพลาอยู่นี่หมดเลยนะ ทุกคนดูนี่ดูนี่ โอ้โหมันครีมมากเลยปลาไหล ยำ
สดเนื้อนุ่มมาก อันนี้ดี
มันปู เข้มข้นเข้มข้นอร่อย Good morning ครับทุกคนครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายใน osaka ของเรา วันนี้เราจะไปตลาด kuromon Market แล้วก็แยกย้ายกันช้อปปิ้งนะครับ ดูว่าวันนี้เราจะไปไหนบ้าง เดี๋ยวไปตลาดปลา kuromon ก่อนนะครับไป let's go เราออกจากโรงแรมมาเราเลี้ยวขวามาไม่ถึง 200 เมตรนะครับ เราอยู่ตรงย่าน nipponbashi มันเลยใกล้กับตลาด kuromon มากนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในตลาดมีอะไรให้เราทานเป็นอาหารสายได้ 10 โมงแล้วครับผมไปไปบรรยากาศวันอาทิตย์นะครับ kuromon Market นะครับ นี่เลยสัญลักษณ์เป็นปูตัวใหญ่ๆ ถนนนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ ตรงมานะครับแล้วก็จะมีซอยแยกซ้ายซอยแยกขวา แต่ถนน main กลางนี่คือเส้นนี้นะครับ นี่ครับเป็นโคมไฟสีแดงที่เป็นสัญลักษณ์ของ kuromon Market นะครับ อันนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ kuromon Market เป็นตลาดสดเป็นตลาดปลานะครับ ที่คนญี่ปุ่นเขาก็มาเลือกซื้อของสินค้าไปทำเป็นวัตถุดิบกันนะครับ โอ้โห มีอาหารเป็นกล่องด้วยนะซูชิเซตนะนี่ทุกคน ขายเป็นชิ้นๆเลยนะ นี่ไข่ปลา ซูชิโอโทโร่นี่ 3,000 เยนดูทุกคนข้าวหน้าปลาไหล 1,800 เยน โอ้ยทุกคนครับดูน่ากินมากเลยข้าวหน้าปลาไหล นี่วิธีการแกะหอยเม่นนะครับ คุณลุงเขาแกะชำนาญมากดูคุณลุงเขาแกะกันอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ หอยเม่นดู กล่องอย่างเงี้ย3,300 3,600 3,400บางร้านก็ยังเพิ่งเปิดนะครับเนี่ย2,000กว่าเยนเองเนี่ย2,200ซุปปูนี่เอาปูใส่ไว้ต้มแบบนี้เลยทุกคนนี่คือร้านขายปลาปลากระเป้านะครับเป็นจานเลยเซ็ตละ2,500นี่เซ็ตละ1,700ให้ลองนะเห็นแล้วน่ากลัวนี่หอยเชลล์ใหญ่มากมันโอ้โหดูมือใหญ่มาก ปุ๊บเลยนะ ดู อะไรกันดูหอยเชลล์ซื้อแล้วก็มากินตามโต๊ะนั้นหน้าร้านได้เลยนะครับโอ้ยทุกคน น่ากินมากมากร้านปิ้งย่างร้านนี้สุดยอดปลาดูปลาไหลดูปลาไหลดู เอายานี่3,000นะ1,000 บาทเองนะ อันนี้1,500ในร้านนั่งได้นะครับเดี๋ยวเราไปเลือกวัตถุดิบนะนี่ใส่ถาดแบบนี้นะครับเราก็ให้พี่เขาเราไปที่ทางตรงนู้น แล้วก็เข้าไปกินข้างใน ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะ เป็นซีฟู้ดเลยนะครับ ให้ปิ้งให้กินกันตรงนี้เลยนะครับทุกคนทุกคนครับปู freeze แข็งมาแบบนี้เลยนะนี่ขาปูแบบนี้เลยเนี่ย โอ้โหดูไซส์ ปูทาราบาตัวเบ้อเร่อเลย ขาละ3,800แต่ดูขาปูขาปูดู เผาอยู่ตรงนี้เลยเผากันอยู่หน้าร้านนี้เลยนะ ก็มี กินกันให้จุกไปข้างหนึ่งเลยนะครับไปเรามา survey กันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลุยร้านแล้วนะครับ คนดูน่ากินไปหมดเลยอ่ะนี่ มี oyster นะ มี eel นะมีมันปู this one this one and this one ทุกคนครับเรามาสั่งนะครับเอาปลาไหลนะครับ แล้วก็หอยเชลล์เนาะหอยเชลล์ยักษ์แล้วก็มันปูมาได้กินได้กันครับไป
这样只要3杯就好了吗？
ทุกคนครับมาแล้ว มันปู หอยเชลล์ดูโอ้โห เข้าหน้า เต็มปากเต็มคำมากๆเลยอ่ะ
มาแล้วครับของเด็กครับ ไอศครีม
ไอติมมีไอติมอ่ะผมได้ลองได้ลองนะ
ใหญ่น่ากินมากเลยอ่ะฉ่ำซอส
เต็มปากเต็มคำแล้วก่อนแล้วก่อน มันปู เข้มข้นเข้มข้นอร่อยถ้าคนชอบมันปูแบบ กลิ่นหอมๆนะแบบฟุ้งมาก คำสุดท้ายนะนะ ปลาไหล คุณได้ลอง
น่ากินมาก
ยำ
อืมสดเนื้อนุ่มมาก อันนี้ผ่าน อันนี้ดี น้ำซอสก็อร่อย ไม่เค็มมากด้วย
ใช้ได้ไอติมอะไรครับ
ไอติมช็อกโกแลตครับ
ลองดูลองดู โอเค
เย็น 10ครับ
10 10เลยเหรอ
10เต็ม10
8ได้ไหม
ไม่
เอดาว10นะ เดี๋ยวขอตัวไปกินอะไรก่อนนะครับ แล้วไปร้านอื่นต่อนะ ทุกคนครับแนะนำนะร้านนี้นะ ร้านนี้นะอยู่ตรงนี้เลยมีขายทุกอย่างนะทุกคนมีหมดปูมันปู น่ากินอย่างแรงดูมีมันด้วยอ่ะมันหวานดูน่ากินมากร้านถัดไปร้านถัดไปนะเพิ่งตั้งร้านเลยนะครับร้านนี้เปิด 11 โมงกินอูนิไหนดีทุกคน อูนิ this one ซาซิมิเดี๋ยวเราไปลองกันดูกันนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนบรรยากาศร้านแบบเพิ่งเปิดเลยนะเรารีบสั่งเลยเนี่ยโอ้โหกำลังสดกำลังสดกำลัง fresh เลย อูนี่ fresh fresh จากเตานะทุกคนโอ้โหปล่อยเหยแบบมีดีด้วยนะ ชีวิตติดๆอยู่เลย เป่าฮื้อเป่าฮื้อไปลองกินกันข้างในนะครับมาแล้วมาแล้วโอ้โหอูนี่มาแล้ว โอ้โหทุกคนอูนี่อูนี่เห็นไหมมีเม็ดเม็ดนี่นะใกล้ๆไม่ต้องใกล้มากให้มันถอยมาเลย
นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
โอ้โหมันครีมมากเลย โอ้โหหวานเจี๊ยบมันดีอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ โอ้โหมันบอกแล้วคำเดียวว่ามันดีมากดูแล้วมันกลีบนะแบบติดอยู่กับตัวข้างในเนี่ยดูมันกลีบ ดู สดกว่านี้มีที่ไหน ครีมมากเลยนะนี่เด็กของจริงทุกคนครับ ซาซิมิรวม นี่มีหอยเอาตะเตปลาหมึกดูเขาแล้วดิแล่แบบบางๆปลาฮามาจินะ ปลาฮามาจิแซลมอนทูน่าโอ้โหน่ากินมากๆสดๆจากเนื้อปลา โอ้โหเนื้อดีมากโอตาเตะโอตาเตะ กรอบนุ่มเด้งปลาทูน่า ทุกคนครับตลาดปลานี่ครับเพื่อนๆมาสัก 11 โมงนะที่นี่กว่าจะเปิดร้าน 10 โมงกว่าจะตั้งร้านเสร็จเกือบ10 ครึ่ง 11 โมงถึงจะพร้อมขายนะครับ ตอนนี้ดีนี่ปลาฮาบาจินะครับอันนี้ก็ปลาไทย ปลาฮามาจิเนื้อกรุบกรอบมาก ฮามาจิดีกว่าเยอะปลาหมึกเพื่อนๆในจานนี้ที่ผมชอบนะปลาฮามาจิโอตาเตะปลาทูน่าปลาทูน่าก็ถือว่าโอเคนะครับแซลมอนก็ถือพื้นๆปลาหมึกหวานเจี๊ยบไม่เหนียวเลย ดู แกะกันตรงนี้เลย ปัตเตอร์ดูพี่เขาแกะ ทุกคนครับแล้วก็จบไปกับร้านนี้นะครับอูนิแน่นๆ 3,500 เยนนะครับกับซาซิมิรวมทั้งหมด 5,100 เยนนะครับเยี่ยมสดสุดๆดีแนะนำร้านนี้นะ 11 โมงไปครับร้านถัดไปครับเอาร้านไหนก็ได้นะถ้าหิวไม่ต้องรอคิวนานนะร้านไหนว่างๆเข้าได้เลย มันก็คือการปิ้งย่างซาซิมิมันไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะอยู่แล้วนะอร่อยอร่อยอร่อยทุกร้านกินได้เลยนะครับในตลาดนะครับก็จะมีปลาเยอะนะครับนี่ครับ น่ากินมาก
ใช่
ปลามากุโรดูดิเขาขายเป็นชิ้นๆเลยนะเดี๋ยวผมไปดูตั้งแต่ 6,000 7,000 8,000 9,000 นะเอามาแล่ซาซิมิชุบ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 ให้เรานะครับร้านนี้นะถ้าชอบโอโทโร่ชูโทโร่ชูโทโร่โทโร่มากุโร่ คุณลุงคนนี้ ชุบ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 สุดยอด มามีดูมามีดู โอ้โห วากิวย่างนะครับโอ้โหดูสีดูไขมันแทรกดู เขาก็คลุกเนื้อกันอย่างนี้เลยนะ โอ้นี่ร้านนี้ขายเนื้อ ดูสีเนื้อดูสีเนื้อ น่ากินมากๆไปครับ นี่เนื้อวัววากิว ตู้นี้เนื้อวากิวก้อนไปใหญ่ดูดิ แรปไปอย่างดี ทุกคนเราอยู่ที่ร้านโมจินะแม่เอ๊ทดลองให้กินหน่อยอ่ะ แม่
พลาดไม่ได้โมจิสตรอเบอรี่
ชิม ลองเลย
ลองก่อนนะสตรอเบอรี่ก่อน หวาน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  โมจิไส้ถั่วแดง
จีไส้ถั่วแดงด้วยนะ
อันนี้ดีดี เนื้อโมจินุ่มไม่เหนียวอร่อยมาก
มา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมนะอ่ะไหนมาลองให้พ่อไปกินนะอ้ำป้อนหน่อยป้อนหน่อย หวานผลไม้ ตัดกับความหวานของแป้งโมจิกับถั่วแดงโอ้รสชาติดีมาก เปรี้ยวนิดๆของผลไม้สตรอเบอรี่ตัดกัน
อิ่มแล้วเหรอ
ไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบขนาดนั้นนะ
ก่อน
พัตเตอร์กันเลย
เดี๋ยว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 
กรอบดี
กรอบน้ำตาล
แล้ว สตรอเบอรี่หวาน
น้ำสตรอเบอรี่หวานไหม
เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆให้ปลา
แปลว่าไม่ชอบ
นั่นไง
เคี้ยวให้ได้เสียงกรอบ กรอบมันคือสตรอเบอรี่ชุบน้ำตาลเคลือบไว้นะครับเพราะหวานๆกรอบๆเลยนะ
ใช่
กัดเลยกรุบๆ
อร่อย อร่อย
<laughs> มีสตรอเบอรี่ด้วย 1,400 เยน ขนมปังปลา นี่มีขายเมล็ดกาแฟด้วยนะหลายพันหลายชนิดเลยนะร้านนี้ ลูกเกาลัดเป็นแบบนี้นะ นี่ครับสุดตลาดจะมีร้านขาย melon juice กับเมลอนอยู่นะเมลอนสดไปซื้อมาหนึ่งอันลุย ดีไหม เยี่ยมไหม ชูสองนิ้วเร็ว เยี่ยมโอเคก็ต่อ นี่ก็คือทั้งหมดของ Kuromon Market นะครับใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า nipponbashi มากๆนะครับขายตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเป็นต้นไปนะครับเพื่อนๆครับ มาแนะนำนะปลาที่นี่สดมากๆร้านทุกร้านถือว่าคุณภาพดีอร่อยนะครับจุดต่อไปที่เราจะไปเดี๋ยวเราไป DenDen Town ไปนะครับไปโซนกันดั้มของผมแล้วจะไปซื้อของแล้วนะครับkuromon บ๊ายบาย ทุกคนครับเราเดินต่อจากตลาด kuromon นะครับมาเรื่อยๆนะทะลุมาเลยนะครับเราอยู่ที่ DenDen Town แล้วนะครับถนนสายนี้นะครับ เป็นถนนสายโอตะนะครับในสมัยก่อนจะมีทำ festival รวมคนโอตะมานะครับที่นี่ด้วยนะ นี่เลยเราจะไปดูกันดั้มกันนะครับจะเป็นโซนของเล่นของ figure ของโมเดลพลาสติกแล้วก็ของเล่นต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับผมจะพาคนไปที่คิดแลนด์นะครับนี่ข้างหน้าแล้ว เดินจากตลาด kuromon มาไม่ไกลนะครับประมาณสัก300 เมตรเดินมานิดนึง อยู่ข้างหน้าครับโจชิคิดแลนด์นะครับอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับไป แถวนี้เราเรียกว่าย่านอากิฮาบาระของ osaka นะครับแล้วก็จะมีคนแต่งตัวสไตล์โลลิต้าเยอะเลยนะครับ นี่ร้านเกมร้านซีดีเกมนี่ เย้เราเจอแล้ว ซูเปอร์คิดแลนด์ ตัวเรียกได้ตัวเรียกได้ ทุกคนครับเราอยู่ที่โยชิแล้วนะครับคิดแลนด์นะครับนี่เป็นบริเวณชั้นหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันพลานะครับว่าอยู่ตรงไหนไปไปไปโอ้ยดูทุกคนโมเดลกันพลาโมเดล kit พลาสติกเยอะเลย หลากหลายนะครับตอนนี้เป็นตู้โชว์นะครับทุกคนครับโชว์โมเดลต่างๆนะเป็น figure นะครับทุกเรื่องนะครับอยู่ตรงนี้หมดโดราเอมอนเซนเซยาดราก้อนบอลลูฟี่นะครับอีวานแกเลียนนะครับนี่กันดั้มนี่อยู่โซนบนนี่ตรงนี้นะครับไปครับโมเดลกันพลาอยู่ตรงไหนยูนิคอร์นนะครับอยู่ตรงนี้นะนี่อันลิชผมต้องได้อันลิชกลับบ้านตัวนี้เลยนะครับ Perfect Grade Unleash อุปกรณ์เต็มเลยของเพียบโมเดล HG Grade นะครับ The Mercury นะครับตัวใหม่นะครับของผู้หญิงนะ Mercury อนิเมะตัวใหม่นะครับ ที่ถ้าแบบ Perfect Grade Unleash
パーフェクトグレード、パーフェクトグレードはないですね、将来。
โซดาไม่มีแล้วว่า Only HG แล้วตอนนี้ทำไงดีหลากหลายนะครับชั้นหนึ่งก็จะเป็นโมเดลนะครับโมเดลต่างๆนะครับอันนี้ก็พาไปดูล็อกต่างๆก่อนนะครับก็จะมีโมเดล การ์ตูนต่างๆนะครับเพียบเลยแต่กันดั้มจะมีเฉพาะแค่ด้านหน้าแค่นั้นนะหมดแล้วอ่ะโอ้มีมินเนี่ยนมีอย่างอื่นแล้วอ่ะอีวานแกเลียนอาจารย์ดูหน้าตาคนเซ็ง เรามาชั้นสองดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเป็นทามิยาแลนด์เลยครับ โมเดลทามิยาต่างๆ Initial D อื่นๆมากมายเครื่องบินพระราชวังรถต่างๆเรือ รถถัง โมเดลทั้งนั้นเลยครับเสมือนจริงนะครับนี่นะครับอุปกรณ์โมเดลพลาสติกต่างๆนะครับแล้วอุปกรณ์ tool นะครับสีพู่กันแปรง Mark Setter Mark Softener อุปกรณ์ทำโมเดลนะครับคีมตัดกันพงกันพลาอยู่นี่หมดเลยนะ Hard Knife 400 เยน 500 เยน มีหลายแบบนะ หัวโค้ง หัวตรง หัวตัด หัวถึก หัวนี่มีหลายหัวเลยนี่โอเคเนี่ยคีมนี่คีม 1 2 3 663 บาทอ่ะตีซะ700 นี่ก็เป็นคีมตัดอีกแบบนึงนะครับ 2 1 2 9 35 มีหมดเลยคีมตัดก้อนให้ก็จะแพงหน่อยนะครับ 3,600 ตีเป็นเงินไทยก็พันนิดๆน้ำยาหล่อลื่นนี่นั่นนู่นนะครับ มีหมดของราคาดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมต้องได้ God Hand สักอันแหละ แล้วก็พวกกระดาษทรายเบอร์ต่างๆ นี่อยู่นี่หมดเลยนะ แล้วก็อุปกรณ์สีทามิยาอุปกรณ์ตกแต่งสวนเสริญ เป็นงานโมเดลนะครับนี่สีแบบ108พันประการอยู่นี่เลย มีสี 700 เยน 400 เยน 500 เยน 100 กว่าเยนก็มีเนี่ย100 กว่าเยน สีทามิยานะครับนี่ทามิยาโซน Weathering Master นี่ Weathering ก็คือแปะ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 ทำให้มันเป็นสีแบบเก่าๆนะครับ Weathering นะครับ 500 กว่าเยน ถูกมาก กระป๋องสี 600 เยนเหรอ100 กว่าบาท ตะบงตะไบเนี่ยภูกงภูกันเนี่ยมีหมดนะครับ สี Airbrush นะครับนี่พวกนี้เลยนะ แล้วก็จะมีสีกระป๋องนี่ฮอปปงฮอปปี้มีหมดทุกยี่ห้อนะนี่ดูเคลียร์เงาเคลียร์ด้านมีหมดเลยนะครับแอลกอฮอล์อยู่นี่มามีหมดทินนงทินเนอร์ top coat นี่อยู่นี่หมดเลยนะครับนี่ทามิยาทินนงทินเนอร์ก็มีนะนี่ เซตงาน craft นะครับมีทุกอย่างนะนี่ เดี๋ยววาง decal น้ำเพื่อจะติดนี่มีหมด โอ้โห สุดยอดงาน craft งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเลือกคลิปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน ทุกคน เดินทั่วย่านนี้แล้วว่า ไม่มีสักร้านเลยทุกคนครับ โอ้ตายแล้วมีบอกว่าโซดาวโซดาว ของก็มีน้อยมาก มีแต่ HG นะครับ ที่จะเห็นก็จะมี PG Exia นะ ที่จะเห็นอยู่ แต่ผมจะลองเดินย่านๆนี้อีกสักนิดนึงนะตะลุยดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง เราไปร้านนี้นะ จังเกิล
うまい。
ไปไปไป มีไม่มีนะเดินไปก่อน โดรนครับ เราอยู่กันที่จังเกิลนะครับ จังเกิลเป็นร้านที่มีกันดั้มเยอะที่สุด เยอะกว่าอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นไม่ได้ขายกันดั้มนะ แต่ฝั่งนี้ขายกันดั้มตึกนี้ กันดั้มเยอะมาก ตอนแรกเขาดีใจนึกว่าจะมี Perfect Grade Alice แล้วเขาเขียนว่า Pick up number one นะ สุดท้ายไม่มีของ นี่ที่คือสาขานางโงย่า ใครจะไปครับนางโงย่าโคตรไกลเลย แล้ววันนี้เราต้องกลับแล้วด้วย โอ้เซ็งเลยพูดได้คำเดียวว่า เซโลงัง สุดท้ายก็คือไม่ได้นะครับ ไม่มีนะครับ ผมเดินมาทั่วย่าน denden town เลยนะครับ ทะลุร้านนู้นออกร้านนี้เลี้ยวซ้ายออกเลี้ยวขวา เช็คทุกร้านแล้ว ไม่มีของทุกคน ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปสั่ง pre-order จากเมืองไทยอีกทีก็ได้ เพื่อนๆมาดูอะไรอย่างอื่นได้หมดเลยนะ มันมีของเล่นอีกมากมายนะครับแอนิเมชันทุกเรื่องอนิเมะทุกเรื่องนะครับการ์ตูนที่เพื่อนๆคิดที่เพื่อนๆชอบ แถวนี้บริเวณนี้มีทั้งหมด เพื่อนๆแวะขึ้นแวะลงซ้ายขวาซ้ายขวาหาได้เลยนะมันถือว่าพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศทั้งหมดในย่าน denden town ทุกคนครับนี่ก็เป็นโจชินอีกร้านนึงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่อง PlayStation นะครับ ขายเครื่องเกมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งชั้นเลยนะครับ ส่วนฝั่งคิดแรงฝั่งตรงข้ามที่เราเดินผ่านมาจะเป็นขายกันดั้มขายกันพลานะครับ โมเดลพลาสติก แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ อยู่ด้านใน เรากำลังจะจาก denden town แล้วนะคะทุกคน ถ้ามามีเวลาแวะมาก็มาเดินเล่นก็ได้นะครับ อากิฮาบาระของ osaka คือที่นี่นะครับ โอเค ที่ต่อไปไป outlet ดีกว่า น่าจะได้ของเยอะกว่าไปคนครับเราอยู่ในร้านข้าวแกงกะหรี่ตรง denden town นะครับโอ้โหดูชามมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
คนใหญ่มาก
บึ้มๆเลย มาลุยกันเลย
รสชาติอร่อยอ่ะอ้วน
มาที่ outlet ที่นี่นะครับลาลาพอร์ตมิตซุย outlet นะครับ โอ้โห ออกมานี่แบบตัวเบาเลยอะกดยังทำไม่ใส่ตังค์เลย อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนลิงไมบอลกริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Bill Together จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ